พวกนั้นจะพังประตูเราเสร็จแน่เลยใครจะช่วยเราได้
ค่อยๆนะ ระวังหน่อยสิ
นี่ทำอะไรจะทำอะไร
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยชิสตี้
นี่คารีนาร้องอะไร
มาเฮสก็ยีนี่น่ะบิดขาฉันนะสิ
เธอไม่ตั้งใจหรอกนะเข้าใจผิดกันแค่นั้นเอง
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอมาเฮสนี่ฉันเจ็บเท้าเลยนะ
ใช่มันรุนแรงมากเลยค่ะขอโทษจริงๆนะคะป้าฉันนั้นทำผิดจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ขอโทษจริงๆนะคะ
จะขอโทษทำไมเล่าแค่เรื่องผิดพลาดนิดหน่อย
ผิดพลาดอย่างนั้นเหรอใครกันที่ทำบ้าแบบนี้เนี่ยขาฉันต้องแพลงแบบนี้บิดซะสุดแรงขนาดนี้ได้ยังไงกันน่ะ ถ้าเกิดฉันพิการขึ้นมาน่ะฉันต้องทำยังไง
นี่ไม่เป็นไรหรอกนะ เรื่องมันเกิดขึ้นได้
เป็นอะไรของเธอน่ะมาเฮสฉันน่ะเป็นแบบนี้เพราะว่าชิสตี้นะเธอน่ะทำไมถึงต้องเข้าข้างนางนี่ตลอดเวลาด้วยน่ะ
ไม่จริงเลย
โอ้โถเอ้ย
นี่มาเฮดไปก่อนเถอะนะลูกสาวแม่กำลังปวดนะนี่ไปปกป้องชิสตี้เหรอ นี่ ไปเลยนะทำข้อเท้าลูกฉันบิดงั้นเหรอไป ไปสิ
นี่ฟังให้ดีนะ อย่าเข้าใจผิดว่าฉันน่ะเปลี่ยนไปแล้วฉันน่ะยังมองเธอเหมือนเดิม
คือ
ฉันยังเป็นคุณนายลูตราคนเดิมเข้าใจหรือเปล่า รู้เอาไว้ด้วยนะว่าเธอตั้งใจทำร้ายฉัน
ไม่ป้าคารีน่าจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ฉันฟังรีบออกไปซะ
ไปดีกว่าชิสตี้เดี๋ยวฉันจัดการเองนะ
ฉันน่ะทำผิดจริงๆที่เชื่อใจยายนี่น่ะบ้าจริงๆเลย ยายชิสตี้น่ะร้ายกาจยิ่งกว่าโมนิชาตั้งหลายเท่า
นี่ฝั่งนาราคีไปเอาน้ำมันนวดมาเร็วเดี๋ยวจะทาให้คารีน่าจะได้ดีขึ้นนะไป
เอาค่ะ ได้เลยค่ะแม่
คารีน่าอย่าเป็นห่วงเลย
มาเฮดไม่ต้องพูดมากเลย
นี่เขาข้างกันตลอด
นี่ผมทำอะไร
รีบออกไปเดี๋ยว
เลยนะ
ผิดแล้วผมไม่ได้ทำอะไรผิดสัก
นี้เลย
ไป
หน่อยโถ
นี่อะไรกัน ฮะ
โอ้ปีตาช่วยผมด้วยนะอย่างนี้จะข่มขืนผมนะ
ว่าไงนะ
อะไรนะ
อะไรนะ ทำแบบนี้ได้ยังไงกล้าดียังไงเธอก็รู้ว่าฉันรักคนอื่นแล้วทำไมถึงกล้ามาข่มขืนฉันอีกล่ะ ปีตาเธอมาใกล้ผมแล้วก็พยายามจะร่วงเกินผม
ฉันไม่เชื่อคุณหรอก โมนิชาจะทำแบบนั้นไปทำไมกันล่ะ
ฉันรู้ว่าพริตวีมันอยากจะหนีไป และเธออยากเปิดโปงมัน แต่ถ้าเธอทำแบบนั้นเธอจะซวยไปด้วยนะ และฉันจะโดนจับไปกับเธอด้วย จะให้เราบอกทุกคนว่าอะไรล่ะ พูดไปพวกรูตราแจ้งความจับเราแน่ พวกนี้อัดวิดีโอเราและเอาไปให้ทุกคนดูแน่นอน เราเสร็จแน่เลยโมนิชา โมนิชาขอร้องละ อย่าพูดอะไรเกินไปนะโมนิชา
คุณโกหกใช่ไหม
นี่ผมสาบานเลยผมพูดจริง โมนิชาหวังร้ายกับผมนะพยายามจะปล้ำผมนี่อะไรของแก ปีตาจำได้ไหมคุณพูดอะไรไว้ในศาลผู้หญิงสมัยนี้จะเอาเปรียบใครก็ได้ไม่อ่อนหวานเหมือนเมื่อก่อนเลย เธอน่ะพยายามจะปล้ำผมไงเล่าเชื่อสิเธอคงคิดว่าผมเป็นคาราน ใช่เธอเรียกผม ว่าคารานน่ะใช่ใช่แน่เลย ใช่ยังนี่กำลังเมาอ่ะ โอเคโอเคเราเชื่อแกเธอเมา แล้วแกมัวทำอะไรอยู่ เราเคาะประตูตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่เปิดประตูเล่า ฉันเข้าห้องน้ำนะ ห้องนี้ฉันมาเข้าห้องน้ำไงเล่าแล้วฉันคิดว่าโมนิชาเห็นฉันเข้าห้องนี้ก็เลยพยายามจะมาลวนลามฉันน่ะจับมือฉันด้วยหรือฉันไปหาเธอมองตาฉันแล้วก็กระชากฉันเนี่ยฉันไม่กล้าเล่าต่อแล้วมันน่าอายมากเลย
ไม่หรอกไม่ต้องอายเล่ามาเลยเกิดอะไรขึ้นบอกมาสิ
นี่อย่ามาแทรกฉันสิ นี่ดูนี่ดูนี่นะนี่เห็นหน้าไหมโมนิชาเป็นคนทำไม่ลงหน้า
พูดจาไร้สาระชัดๆเลย
มันเป็นความจริงนะอย่าพูดว่าฉันทำร้ายตัวเองเพื่อสร้างเรื่องล่ะห้องนี้ไม่มีเครื่องสำอางด้วยจะหาว่าฉันโกหกงั้นเหรอปีตาเชื่อผมนะผมพยายามจะหนีแล้วแต่ยีนี่ไม่ฟังผมเลย ถ้าเป็นคนอื่นนะ ป่านนี้สมยอมไปแล้วเหรอใช่ไหมแต่ผมไม่ทำ เพราะผมมีคุณไงเล่าผมจะนอกใจคุณได้ยังไงไม่มีทางผมพยายามจะห้ามโมนิชาแล้วแต่ยายนี่เนี่ยทำร้ายผมอะ ผมไม่ทำอะไรโต้ตอบเลยนะรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าผมเป็นคนดีไง ผมไม่อยากเสียความเป็นสุภาพบุรุษของผม
งั้นเหรอ
นี่ มีอะไรจะพูดอีกหรือเปล่าบอกมาก็ฉันกำลังจะพูดไงงั้นก็พูดให้หมดเลยมีอะไรเงียบสิจะขัดทำไมเล่า ปีตาเชื่อผมนะเราเจอกันหลายครั้งผมเคยล่วงเกินคุณไหมแบบนี้เคยไหมเคยไหม ผมเคยไหมล่ะไม่เคยเลย ใช่ ผมเคยเข้าใกล้คุณไหมฮะ
อย่ามากล้าดีนะ ไม่ต้องมายุ่ง
แล้วแกเป็นใครถึงมาขวางเรานะฮะ
ฉันไม่ใช่แกก็แล้วกันเข้าใจไหม
นี่ฟังนะเขาบอกว่านายเนี่ย ยังไม่ใช่สามีของปีตา พวกนายยังไม่ได้แต่งงานกัน แล้วถ้าคารานเป็นคนอื่น เขาก็คงจะพูดอย่างนั้น มาอ้างตัวเองเป็นคนดีแล้วถ้าแกเป็นคารานแกจะทำยังไงเล่าจะบอกให้คนเข้าใกล้ปีตาเหรอฮะ ใช่ดิฉับนายพูดถูก ฉันก็คงทำแบบนั้นฉันคงจะรีบกัดปีตาเอาไว้ก่อนเลยล่ะงั้นก็ถอยไปซะก่อนที่ฉันจะทำอะไร ไป อย่ามาเข้าใกล้เธอนี่จะโอเวอร์ไปแล้วฉันแค่สาธิตให้ดู ปีตาผมเป็นห่วงคุณนะ แล้วก็ห่วงเธอด้วยเห็นไหมเธอเมาขนาดนี้ ต้องมีคนเอาเหล้ามอมเธอแน่นอนเลยนี่แน่นอนเชื่อผมฮะ นี่ริชับ นายเป็นคนดีใช่ไหม <coughs> ได้เวลาจะพิสูจน์แล้วไปหาตัวสิใครมอมเหล้าโมนิชาเนี่ยมันชั่วจริงๆไม่ใช่มนุษย์แล้วมันเลวมันเจ้าเล่ห์ต้องไปตามตัวมา เดี๋ยวฉันจะไปถามเอง ฉันไม่เข้าใกล้เธอนะโมนิชาจำได้ไหมใครมอมเหล้าเธอจำได้ไหม
ฉันเอง คือฉันหมายถึงนายน่ะฉันไม่เกี่ยวโมนิชาจะจำได้ยังไงแล้วอย่างนี้เมานี่
นี่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ฉันจำได้แล้ว
มองทุกคนแล้วบอกมาใครมอมเหล้าเธอเหรอ
คาราไง
คารัน มีอะไร
เหล้านะ คารานเป็นคนเอาเหล้ามาให้ฉันดื่มนะฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่
เธอ ไม่มีทางอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกนะไม่มีทางเด็ดขาดมั่นใจเหรอ เขาเหรอเขาเอาเหล้าให้เธอกินเหรอพูดชื่อเขาออกมาอีกทีสิ
คาราน
โอ้ กล้าดียังไง กล้าดียังไงทำแบบนี้ โถ่ปีตาเห็นไหมว่าเขาชั้นต่ำแค่ไหน เขาหลอกผู้หญิงเพื่อจะมาข่มขืนด้วยนะ
เฮ้ยหุบปากไปเลย
แกสิหุบปากกล้าดียังไงกันปีตาอย่าไปให้อภัยเขาทำอะไรน่าขยะแขยงแบบนี้อย่าไปให้อภัยเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะเงียบก่อนได้ไหมเงียบก่อนเดี๋ยวก่อนเงียบก่อนได้ไหมมีคนโทรมาเดี๋ยวฉันไปรับสายก่อนนะ
ปีตา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปีตานี่คุณจะไปไหนเรื่องนี้สำคัญนะคารานทำเรื่องน่าขยะแขยงจะปล่อยไปไม่ได้แล้วผมก็ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังเลย
นี่ โทรศัพท์มันเปลี่ยนเสียงอยู่ไม่ต้องเสียงดังให้แกได้ยินก็ได้นะเข้าใจไหมไม่ต้องยุ่งเลย
นี่แกรู้ดีจังเลยนะ
ฉันรู้ดีว่าฉันพูดกับใครอยู่เงียบไปเลยแกเนี่ย
นี่เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน
ทำเป็นเก่งนะแกเนี่ย
นี่รู้ได้ยังไง
นี่
หุบปากไปเลย
นี่หุบปาก
เงียบก่อนได้ไหม
โอ้
ฉันหมายถึง เดี๋ยวก่อนนะคะพริตวี ดูที่หน้าของคุณสิคะ มันเละมากขนาดนี้แถมผมก็ยุ่งด้วย มันดูไม่ดีเลยนะคะดังนั้นไปล้างหน้าล้างตาก่อนดีกว่านะ ไม่งั้นทุกคนจะมองว่า คุณจะเสียหล่อหมดนะคะ
หล่อเหรอ คุณว่าผมหล่อใช่ไหม มีแต่คุณที่จะช่วยผมล้างหน้าล้างตาได้ไปกับผมเถอะนะช่วยผมล้างหน้าหน่อยนะ นี่โมทำอะไรอยู่เล่าไปสิให้โมนิชาเนี่ยพักก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาที่หลังให้เธอสั่งเมาก่อน
พริตวีนี่เป็นคนชั่วจริงๆเลยเจ้าเล่ห์สุดๆในโลกไปเลยหลอกใครเป็นปลาหลายปีเรื่อยเนี่ยเราต้องระวังมันให้มากนะ โดยเฉพาะเธอน่ะ ต้องระวังให้มากๆเลยฉันเห็นผู้ชายเจ้าเล่ห์มาก็มากนะ แต่นี่น่ะมันเกินเยียวยาจริงๆน่ะให้ตายสิฉันไม่เคยเห็นใครที่ร้ายกาจขนาดนั้นมาก่อนแต่ว่าเราน่ะจะต้องเปิดโปงมัน แต่ว่ามันจะมาพลิกเกมของเรา เราอาจจะเผลอโลภมากไปหน่อยแต่ว่ามันก็หลอกเราเหมือนกันนะคิดดูสิ มันน่ะเที่ยวไปบอกคนอื่นเขาว่าโมนิชาคิดจะข่มขืนมันน่ะ คิดดูสิ ฉันเป็นผู้หญิงนะฉันเสียหายฉันน่ะต้องเปิดโปงมันให้ได้ฉันน่ะต้องทำให้ได้เลยคอยดูสิฉัน
ใจเย็นโมนิชาใจเย็นก่อนสิ อย่าเครียดไปเลยนะ นี่ฟังนะสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนั้นน่ะ มันก็ดีแล้วนี่ที่จริงฉันดีใจที่เธอไม่สารภาพอะไรออกไปนะไม่งั้นฉันบอกได้เลยพวกนั้นน่ะถอนแจ้งความเธอแน่ ถ้าพวกนั้นอัดเสียงเธอไว้เธอโดนเปิดโปงแน่นอนเลยโมนิชาใจเย็นก่อนได้ไหม ตอนนี้แค่ ใจเย็นก่อน
ฉันรู้ ฉันรอดได้เพราะว่าเธอลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าเธอไม่อยู่ในห้องนั้นแล้วช่วยฉันเอาไว้แล้วก็ ชีวิตฉันต้องพังแน่เลย
นี่โทษทีนะโมนิชา จะให้ฉันทำยังไงได้ล่ะหลังจากกลับมาจากลอนดอนฉันไปบ้านเธอฉันหาเธอไม่เจอทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากฉันก็เลยต้องมาที่นี่ แล้วฉันเห็นเธอกับคารานเต้นด้วยกัน ฉันคิดว่าเธอไปแอบชอบไอ้นั่นน่ะฉันขอโทษนะ
คิดว่าฉันจะนอกใจได้ยังไงกันเนี่ยคิดว่าฉันจะนอกใจแล้วไปหาคาราเหรอ ไม่รู้แล้วยังไงน่ะว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน
ที่รัก ฉันก็รักเธอเหมือนกันนะโมนิชาแต่ว่าฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่าถ้ามีคนเห็นน่ะฉันแย่แน่เลยฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้แล้วล่ะเธอไปทางประตูหลังแล้วกันนะแล้วก็มากับฉันด้วย
ฉันไม่คิดเลยปกติแล้วเป็นแผลแล้วเราจะต้องปวด แต่ครั้งนี้เราชอบนะแผลมาทำให้เราได้เข้าใกล้ปีตา ปีตาของฉันโอ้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 ยโอ้ย โอ้ย
นั่งก่อนนะคะ คุณยืนอยู่ทำไมเนี่ยฉันเอายามาให้แล้วนะเดี๋ยวฉันจะเช็ดแผลให้นั่งก่อนค่ะ
ผมเช็คว่าแผลผมแย่แค่ไหนผมปวดมากเลยเจ็บมากเลยโอ้โมนิชาไงเธอดูเป็นคนดีอะไรอย่างนั้นไม่อยากจะเชื่อเธอทำอะไรแบบนั้นกับผมเนอะโชคดีที่รอดมาได้ไม่งั้นผมอับอายแน่นี่ขอพูดอะไรหน่อยนะ ผมเนี่ย ไม่ใช่ว่าให้ใครจะมาแตะตัวผมนะต้องคุณเท่านั้นนะคุณเท่านั้นผมทนไม่ได้หรอกคนอื่นไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แตะเลยคุณแตะได้ หมายถึงว่า ในฐานะหมอนะ เอาเลย
เดี๋ยวมันจะแสบหน่อยนะคะ
โอ้ย โอ้ปีตา ปีตาช่างน่ารักอ่อนหวานจริงๆแบบนี้ใครก็หลงรัก ฉันนี่โง่เองเสียเวลาตั้งนานไปหลงยายเชอรีน ปีตานี่แหละของดีของแท้เลย ทั้งสวยทั้งเก่งฉลาดใจดี ว้าว ไอ้พวกโง่นั่นมาแล้ว ฉันหลอกพวกมันได้ปีตาก็เลยอยู่กับฉันตอนนี้ คงจะหึงละสิดูก็รู้แล้ว ฉันจะทำให้ไอ้พี่น้องโง่นี่หึงต่อไปให้มันทนไม่ไหวเลย ฉันจะต้องทำแบบนั้น โอ้โอ้โอ้ โอ้โทษนะครับคือมันเจ็บนะ
เจ็บนิดเดียวนะคะ
ครับ
งั้นก็รีบทำแผลต่อนะ
อ๋อปีตาผมจะบอกอะไรนะ ผมขอขอบคุณมากที่ยอมเข้าใกล้ผม คุณถึงกับทิ้งทุกอย่างเพื่อมารักษาผมมาดูแลผมอย่างดี มันหมายความว่ายังไงเหรอ คุณพูดออกมาสิ ผมอยากจะให้คุณพูดออกมา ว่าคุณ รักผมใช่ไหม คุณรักผม
เออ
ปีตา คือว่าแม่โทรตามเดี๋ยวฉันจะจัดการมัน คือฉันหมายถึงได้เวลาตัดเค้กแล้วเอาล่ะ มองอะไรอยู่เล่ามาสิไปได้แล้ว
ปีตานี่คุณยังไม่ทายาให้ผมเลยเดี๋ยวเราทาให้เองนะพริตวีเอามานี่มาเอามา มา
นี่ปีตามาเถอะได้เวลาหั่นเค้กแล้วมา
ไปเถอะไป
มานี่มา โถ่เฮ้ย นายเจ็บมือเหรอ ไม่เจ็บไหมล่ะไม่ งั้นก็ทาตัวเอง พวกแกนั่นแหละที่ต้องใช้ยานี้นะ หึงฉันใช่ไหม วันหนึ่งพวกแกสองคนจะทำลายตัวเองแล้วฉันก็ไม่ต้องทำอะไร ปีตาของผม ปีตาอยู่กับเราแค่แป๊บเดียว แต่ได้อยู่ใกล้กัน รู้สึกดีใจจังเลย รู้สึกพอใจมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะต้องหาแผนใหม่อีก ทำอะไรใหม่ๆแบบรุนแรงฉันไม่สนใครหรอก
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. Happy birthday dear Mama.
Happy birthday dear Mama.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. ขอบคุณมากเลยนะ นี่
คุณดันจิตคะขอบคุณนะคะที่มาที่นี่นะคะ
จะไม่มาได้ยังไงกันล่ะก็ขู่กันขนาดนั้นว่าไม่มาเนี่ยจะไม่ตัดเค้กก็ต้องมาสิ
อะไรนะ
ใช่ใช่ฉันโดนเขาขู่น่ะ
อ๋อ คงจะไปขู่ให้สงสารเหมือนเดิมนี่นะเรื่องปกติดูผมสิโดนขู่มาตั้งหลายปี
มาเฮชนั่นปากเหรอนั่นนะคะ นี่วันนี้วันเกิดฉันนะ
นี่ไม่ราคีผมไม่ได้ปากมากแต่ผมชื่นชมคุณเพราะว่าการจะทำแบบนี้กับใครได้มันเก่งมากไม่ใช่ทุกคนจะทำได้เหมือนคุณนะ คุณป้า ไม่ใช่แค่นั้นนะผมเอาของขวัญให้ป้าด้วยนะครับ ป้าลืมป้อนเค้กให้ผมนะ
ไม่ได้ลืมหรอกจ้ามานี่มาอ่ะ
อ๋อขอให้มีความสุขนะครับมีความสุขที่สุดในโลกเลย
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากเลย
ฉันเข้าใจแล้วว่าการที่หน้ามันกวนส้นจนอยากจะต่อยเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ
ทำไม เพิ่งรู้สึกเหรอ
จะให้ไม่รู้สึกได้ยังไงเล่าไหลขนาดนั้น คนที่รักมันเข้าเนี่ยต้องโง่มากโง่แน่แน่
หนูดูมีความสุขมากเลยนะวันนี้ เพราะอะไรกันนะ แล้วยายโมนิชา มันหายไปไหนของมันนะ
เออ <coughs> ชิสตี้
ว่าไง
มีอะไรเหรอทำไมมองเท้าป้าคารีน่าแบบนั้นล่ะ มีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอเธอบอกฉันได้ไหมล่ะ
เพราะฉันทำป้าปวดเท้ายังไงเล่า
ฮะ
ป้าคารีน่าเท้าแพลงเพราะฉันนะเธอบอกให้ฉันดูแลป้าคารีน่าฉันก็เลยช่วยแล้วฉันเคยเห็นเธอบิดเท้า ฉันก็เลยทำแบบนั้นบ้างอะแค่ลองบิดบิดดู บิดไปบิดมาก็ปวดเท้าซะงั้นอะฉันนี่แหละที่ผิดเองความผิดของฉันเองอะปีเตอร์ ขอโทษนะ
โอ้พระเจ้าเธอนี่มันบ้าจริงๆเลยนะเธอน่าจะโดนตีจริงๆเลยบ้าหรือยังไงทำแบบนั้นไม่ได้ฉันให้เธอทำแค่ดูแลป้าเองนะแต่เธอนี่ไม่ระวังเอาซะเลยนะ
ฉันก็ทำแบบนั้นตลอดนี่นาฉันแบบ
แล้วยังไงฉันเป็นหมอนะฉันรู้ว่าต้องทำแบบไหนแต่เธอไม่ใช่นะเธอน่ะทำไม่ได้เข้าใจไหม ปกติแล้ว ฉันก็โดนป้าคาริน่าเกลียดจะแย่อยู่แล้วนะแล้วที่เธอทำแบบนี้ เราอาจจะโดนเกลียดมากกว่าเดิมก็ได้
ก็ใช่นะ ป้าคารีน่าคงไม่ดีขึ้นแน่เลย
ไม่แน่เธอน่ะเงียบไปเลย คุยกับเธอไปก็เท่านั้นเนี่ย
ฉันก็แค่พยายามจะช่วยนี่นา แต่โดนด่าซะงั้น ฉันรู้ว่าจะทำยังไงจะไม่แก้ตัวหรอกนะฉันผิดเองนี่นา จอย